สวัสดีครับ เช้านี้ก็จะมาทำคลิปให้อาหารปลานะครับ สระหลังคอกนะครับ สระเล็กๆ ที่เราขุดมาเพื่อที่จะให้ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ระบายพวกมูลหมูนะครับ แต่ว่าพอขุดไปขุดมาน้ำมันใสครับ ก็เลย <laughs> เอาเลี้ยงปลาซะเลยนะครับ ข้างๆ ก็จะปลูกต้นกล้วยนะครับ แซมด้วยต้นกล้วย กล้วยเราจะไม่ทิ้งนะครับ ก็มีข้าวโพดนะครับ มีพันธุ์มะพร้าวนะครับ จากป้าคุณลุงใจดีนะครับ บริจาคให้นะครับ มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมนะครับ มะพร้าวกะทินะครับ ป้าคุณลุงร้านโชคอนันต์นะครับ ท่านบริจาคให้นะครับ ขอบคุณลุงกับป้ามากนะครับ ทีนี้ก็เราจะให้อาหารปลานะครับ ช่วงเช้านี้นะครับ นี่ครับ นี่ในนี้ก็จะมีปลาดุก ปลานิล ปลาตะเพียนนะครับ ปล่อยไว้นะครับ บ่อเล็กๆ นะครับ บ่อเล็กๆ ใช้กับเลี้ยงไว้ก็พอทานในครอบครัวนะครับ ถ้าเหลือก็ขาย ค่าหมากค่าพลูคุณยายไป <laughs> นี่นะครับ ก็กำลังโตครับ ต่อไฟนะครับ ต่อไฟ พี่เฮียถังเขาให้ไฟไว้นะครับ ไฟสีม่วงครับ ล่อแมลงให้ กลางคืนเราก็เปิดให้มันกินนะครับ เป็นโปรตีนไปอีก ประหยัดค่าอาหารไปอีกนะครับ ปลาก็จะโต โตไวมากครับ ปลาดุกครับ นี่นะครับ เลี้ยงเล่นๆ ไปนะครับ สร้างรายได้อีกทางนะครับ ปลูกกะเพรามะละกอนะครับ แตงโมครับ ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า นี่ครับ มะพร้าวกะทินะครับ เหลือฝั่งนี้นะครับ ยังไม่ปลูก ครับ นี่นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ